อันนี้อะไรเนี่ยเอ้ยจุ บราวนี่ กัดอะไรอะลูก หืม อ่ะหนูกัดอะไรลูก หืม เอาถ้วยมาขออาหารเหรอ ไม่สิหนูอิ่มแล้ว หืม ไปไหนลูก หืม ไปนั่งข้างถนนนี่เหมือนเลยนะเนี่ยลูกหืมโอ้โหดูพุงสินะ อืม ไหนลูก อ่ะถ้วยหนูไปไหนลูกบราวนี่ถ้วยหนูไปไหนคะ <laughs> ถ้วยหนูไปไหนอะลูก หืม ไหนไปไหนนะไหน ถ้วยไปไหน อ้าวอะไรอะลูกเอาถ้วยหนูไปไหนลูกหืมอ่ะมุดไปไหนอ่ะ หืมบราวนี่บราวนี่ เหล่ตามองแม่ได้เหรอบราวนี่บราวนี่ จ๊ะเอ๋ หืม ไงลูก หืมหนูนอนเหมือนกบโดนย่างเลยลูก <laughs> มาม่าบูลลี่หนูเหรอลูก หืม อือหือ กระโดดเป็นกระต่ายเลย ตอนนี้คุณหาอะไรลูก หืมคุณหาอะไรลูกบราวนี่บราวนี่คุณหาอะไรลูก หืมหาอะไรลูก มีเสียงด้วยเหรอลูก หืม แล้วหาเจอไหมน่ะหืม คุณหาเจอไหมน่ะ หืม ไปไหนลูก หืมหนูเจออะไร หืม ไหนดูซ่าดิ หนูเจออะไรลูก หนูเจออะไรมาเมื่อกี้เนี่ย ฮะหนูเจออะไรมาคะ เข่งเต้ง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 